这一生我等得好长，从懵懂少年到孤独的王。这一世我爱得好伤，任你把剑插进我胸膛。我的战马飞踏，为你平天下。你的琴弦拨动，伴我笑天涯。愿为你舍江山，为你卸铠甲。愿牵你的手，陪你到青丝变白发。那孤傲的背影掩不住紧锁的眉，芳香的一吻止不住风干的泪。不记得岁月，诉不完思念如水。自问来世路，走不尽爱的轮回。上满天落花，如你笑颜相随。
อืม ท่านพี่ ท่านรู้สึกไม่ค่อยสบายหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมเหรอ ลูกข้าเป็นอะไรไปเหรอ
อืม แปลกจัง ไม่รู้สึกไม่สบายตรงไหนเลยเหรอ
ก็ไม่นี่
อืมงั้นข้าลองฟังอีกที ชีพจรของท่านไม่คงที่ อาจจะเพราะอากาศหนาว ท่านพี่นอนพักสักหน่อยข้าจะไปต้มยาให้ ฮะ
ข้าไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงใช่ไหม
ไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงท่านนอนพักอยู่ที่ข้าบอกก็พอข้าไปต้มยาก่อน อืม ท่านพี่ ท่านว่าทหารสองคนนั่นพูดถึงผู้กล้าลึกลับใช่พี่เป่ยเจียหรือเปล่าเขาจะเป็นอันตรายไหม
เขาไม่เป็นอะไรหรอก เขาบุกด่านตามหาเราเลือกด่านที่ห่างไกลจากตัวเมือง เขาไม่คิดว่าเราจะไปด่านเซียวหยางที่มีทหารคุ้มกันหนาแน่น ด่านเซียวหยางที่เหอเสียววางแนวป้องกันไว้เขาไม่ไปไหนแน่
เอองั้นก็ดีอะแต่ว่า
แต่เราก็จะไม่เปลี่ยนแผน
ฮะ
เจ้าก็ต้องพักผ่อนบ้าง รีบเข้านอนเถอะ
ท่านพี่เนี่ยรู้ว่าเขาจะพูดอะไรด้วย <laughs> อ่ะ นี่ค่ะ
เจ้ารีบเข้านอนเถอะ
อ่ะ ได้ได้ อืม ท่านพี่ ไม่คิดถึงเขาบ้างเหรอ
คิดถึงสิ จะไม่คิดถึงได้ยังไงล่ะ ต่อให้ต้องห่างไกลกันแค่ไหน พอรู้สึกตัวอีกทีเขาก็ ติดตามข้ามาอยู่เสมอ
พี่เป่ยเจียยอมละทิ้งทุกอย่างเพื่อท่าน
แต่ความสัมพันธ์ของเราเป็นความผิดพลาดตั้งแต่แรก ข้าทำร้ายเขายังไม่พออีกเลย ข้าไม่อยากให้เขาละทิ้งอะไรเพื่อข้าอีกแล้ว ทั้งข้า และเขา มีแต่จะต้องทุกข์ทรมาน จะรีบนอนเถอะนะ ท่านอ๋ ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง
เฮ้ยโอ้ท่านพี่เป็นอะไรไป
ปวดท้อง
ท่านพี่ไม่ต้องกลัวนะ
ปวด
โอ๊ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าฝังเข็มให้ พี่ชายพี่สาวพี่ชายพี่สาว
มีอะไรเหรอแม่นาง
พี่ชายพี่สาวเปิดประตูหน่อย
หืม
เปิดประตูแล้วพี่ชายพี่สาว
โอ้ยแม่นางมีอะไรเหรอ
พี่สาวพี่มีเข็มเงินบ้างไหม
เฮ้ยบ้านคนจนจะมีเข็มเงินได้ยังไงล่ะ
ฮะ แล้ว เข็มเย็บผ้าธรรมดาล่ะก็ได้
เข็มเย็บผ้าเอาข้ามีจะเอาไปทำอะไร
อย่าเพิ่งรีบถามเลยเอาไม้ข้าก่อน
เอาได้รอเดี๋ยวนะ อืมอ่ะ อยู่ไหนล่ะ
นี่ไง
อ๋อนี่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไม่ทันแล้วจะเล่าให้ฟังทีหลังนะ
อ๋อ
โอ๊ย
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ท่านพี่อดทนหน่อยอีกนิดเดียวจะได้แล้ว อดทนหน่อย
ปวดข้าปวดข้าปวด
อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้วใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว
จุยจี ข้าเป็นอะไรกันแน่
คันมีปัญหานิดหน่อยไม่ต้องกังวล เอ้าดีขึ้นไหม
ปวดเนี่ยยังปวดอยู่เลย
ไม่มีทางเลือกก็ต้องฝังเข็มที่ท้องแล้ว
เดี๋ยวก่อน ลูกข้าจะเป็นอะไรไหม
ไม่หรอกเชื่อใจข้านะ มา ดีขึ้นไหม
โอ้
ท่านพี่ดีขึ้นไหม ฮะ
ลูกข้าปลอดภัยไหมลูกข้า
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงหรอก ท่านพี่ร่างกายอ่อนแอ ต่อไปอย่าหักโหมอีกนะ ใช้ทั้งความคิดใช้ทั้งแรง เป็นใครก็รับไม่ไหวหรอก ตอนนี้ท่านต้องบำรุงร่างกายให้มากๆจะไปซื้อยาสมุนไพรมาบ้างท่านจะได้ฟื้นตัวเร็วขึ้น
จุยจี เราไม่มีเวลามาฟื้นฟูร่างกายแล้ว พรุ่งนี้เราต้องเดินทางไปด่านเซียวหยาง
ด่านเซียวหยางเหรอเราไปด่านเซียวหยางทำไม ก็ท่านบอกเองว่าพี่เป่ยเจียจะไม่ไปที่นั่น
แผนการของเหอเสียต้องไม่หมดเท่านี้ พวกเราต้องไปด่านเซียวหยาง ไม่ว่าเขาจะไปหรือไม่ไป ข้าก็ต้องไปดู หากเขาไปที่นั่น ข้าจะได้ส่งข่าวไปเตือนเขา
ท่านพี่เด็กในท้องไม่ใช่ลูกของท่านคนเดียวทุกครั้งที่ลำบากก็ต้องเป็นท่านคนเดียวทุกทีอ่ะ
ก็เพราะว่า เขาเป็นลูกของเป่ยเจียไง
ก็ได้พรุ่งนี้ก่อนออกเดินทางข้าจะไปเก็บสมุนไพร รีบพักผ่อนก่อนเถอะ
อาแม่นางป๋ายท่านดีขึ้นแล้วอ่ะฮะ
อ๋อนั่นสิ เมื่อวานจุ้ยตีท่าทางรีบร้อนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ต้องขอบคุณท่านทั้งสองมากที่ดูแลข้า
โถเอ้ยเราต่างหากที่ทำให้พวกท่านต้องมาลำบากถ้าไม่ได้ท่านทั้งสองพวกเราก็ไม่รู้จะโดนไอ้เลวสองคนนั้นข่มขู่อะไรอีก
ใช่
แม่นางทั้งสองนี่พวกท่านจะ
เมื่อคืนนี้เรารบกวนท่านแล้วตอนนี้พวกเราจะต้องรีบเดินทางต่อ
อ้าว
อ้าว
พบโดยบังเอิญแต่พวกท่านดูแลเราอย่างดีบุญคุณในครั้งนี้ข้าจะไม่มีวันลืมเลย
อย่าทำเช่นนี้เลยแม่นางทั้งสองเราต่างหากที่ต้องขอบคุณพวกท่านนะ
นั่นสิ แม่นางนี่พวกท่านจะไปไหนกันนะ
อ๋อพวกเราเหรอจะไปแคว้นเหลียง
เราจะไปทางด่านเซียวหยางจะเร็วกว่านะ
แต่หนทางอีกยาวไกลเงินติดตัวก็ไม่มี รอข้าเดี๋ยวนะ
แม่นางรอเดี๋ยวนะ
นี่รับนี่ไว้
นี่อะไรเหรอ
นี่เป็นเสบียงเล็กน้อยพวกท่านต้องมาเสียเงินเพราะพวกเราเดินทางเพียงลำพังถือเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะนี่อาจไม่มากแต่ช่วยให้อิ่มท้องได้อย่ารังเกียจเลยนะ
นี่เป็นของพวกท่านเราจะรับไว้ได้ยังไง
ข้ายังมีอาหารอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงเราไม่อดหรอก
ท่านพี่เป็นน้ำใจของพวกเขาเรารับไว้เถอะนะ
ขอบคุณพี่สาวขอบคุณพี่ชาย
เดินทางระวังด้วยนะ
ไม่ได้เรื่องสักคนฮะ ข้ามีพวกเจ้าไว้ทำไม บอกข้าสิ ในเขตปลายหลัง จะมีกฎหมายอยู่อีกไหม บอกความจริงข้ามา เขาเป็นคนสั่งใช่ไหม ราชบุตรเขยส่งคนไปวางแนวป้องกันที่ด่านเซียวหยางแล้ว
ครับหลัวห้าวหัวหน้าด่านเซียวหยางได้รับการเลื่อนขั้นจากราชบุตรเขยเป็นผู้บัญชาการ
ถูกมันตัดหน้าอีกแล้ว ถูกมันตัดหน้าไปอีกแล้วจะรีบส่งคน ไปที่ด่านเซียวหยาง ไม่ว่าปายพิงถิงหรือฉูไปเจียอย่าให้มันมีชีวิตรอดออกไปจากปายหลันได้โดยเด็ดขาด
ทราบ
มียานที่ไหนกัน เฮ้ย มียานที่ไหนกัน
เจ้า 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 ธนา เห็นผู้หญิงสองคนผ่านมาบ้างไหม
อ๋อบางนั้น
งั้นเหรอขอบคุณมาก เฮ้ยเจ้า เจ้า
ค่อยๆ
เจ้า เจ้า พิงถิง ข้าไม่พบร่องรอยของเจ้าเลย หรือว่าเจ้าจะเดินข้ามเขาไป หุบเขานั้นอันตรายมาก สตรีอ่อนแอเช่นเจ้าจะปกป้องตัวเองได้ยังไง พิงถิง เจ้าอยู่ที่ไหนกันแน่ พิงถิง ไปพิงถิง พิงถิง เจ้า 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 เจ้า
ขอบใจเดินทางดีๆนะ เดินทางดีๆ
รับน้ำชาไหมจ้านี่น้ำชาจะน้ำชาแล้วจ้า น้ำชาร้อนๆจ้า
ขายแต่น้ำชาด้วย
นายท่าน แวะดื่มน้ำชาสักหน่อยไหม
ท่านลุง
ฮะ
เห็นผู้หญิงสองคนเดินทางมาด้วยกันบ้างไหมคนหนึ่งสวมชุดขาวอีกคนชุดเหลือง
มี เนี่ยผ่านไปทางนั้นน่ะเห็นว่าจะไปด่านเซียวหยางว่างั้นน่ะนะ
ด่านเซียวหยางเหรอ
อ้าวนี่ไม่ดื่มน้ำชาก่อนเลยโอ้
หยุด ใจกล้านะเปิดร้านน้ำชากลางป่า
มีอยู่ร้านเดียว
เท่าแก่ด่านเซียวหยางไปทางไหน
อ๋อด่านเซียวหยางเหรอตรงไปทางนี้ก็ถึงด่านเซียวหยางแล้วจ้ะ
ท่านพี่รีบไปกันเถอะ
เดี๋ยวนะแม่นางเมื่อกี้เจ้าสองคนผ่านไปรอบหนึ่งแล้วทำไมย้อนกลับมาอีกอ่ะ
เท่าแก่ท่านคงจำผิดคนแล้วล่ะ เราเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก
เฮ้ยเขาจะจำผิดได้ยังไง เมื่อกี้ยังมีชายหนุ่มตัวสูงคนหนึ่งขี่ม้ามาถามหาพวกเจ้าอยู่เลยอ่ะ
ท่านพี่
จะยังไงจ๊ะ
แย่แล้ว
อ้าว
เอ๊ะเดี๋ยวท่านพี่นี่มันอะไรกันเหรอ
มีคนจงใจล่อท่านอ๋องไปที่ด่านเซียวหยางเขากำลังตกอยู่ในอันตราย
ฮะ
ใครให้เจ้าปลอมตัวเป็นป๋ายพิงถิง
เราไม่รู้อะไรทั้งนั้นนอกจากวันนี้ต้องเด็ดหัวเจ้าตายซะเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
นี่ นี่ตายซะ
เฮ้ย
นี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่เจ้า
ฮะเฮ้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ย ฮะเฮ้ย
พวกเจ้าไปซะ
เฮ้ย
ไป
โอ้ ก็
เจ้านั่นแหละคือฉูไปเจียที่ทลายด่านปลายเราไปหลายแห่ง ข้าว่าก็แค่คนบ้าบินไร้แผนการ ราชบุตรเขยของเราใช้กลอุบายเล็กน้อย เจ้าก็ติดกับซะง่ายๆ
นำชุดพวกนี้ไปให้หลัวห้าว
ครับ พิงถิง ไอ้คนตามช้ากล้าอ้างชื่อภรรยาข้ามาหลอกข้า
เฮ้ยนี่
ปล่อยข้า
ฉูไปเจีย
อย่าออกไปเลยอย่าออกไป
วีรบุรุษผู้กล้าต้องมาจบสิ้นเพราะผู้หญิง วันนี้ ต่อเจ้ามีปีกบินก็หนีไม่รอด ตรงเดิมนี่แหละ โดนไปดอกละ โอ้ย หลีกไปเจ้า เจ้าหลีก ใคร เฮ้ย เจ้า ไม่รับเนี่ย
ไหวไหม
ไหวเฮ้ยฆ่ามัน
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
เทพแห่งสงครามต้องมีจุดจบเช่นนี้ <laughs> หากข้าได้ถัวเจ้าช่วยไปเจียได้เนี่ยข้าหลัวห้าวเกิดมาไม่เสียแรงเปล่าแล้วฆ่ามัน
ช่วยจี หากเกิดอะไรขึ้นกับเรา เจ้าต้องหนีไปให้ได้นะ
ฮะไม่ท่านพี่
ไปเจียไปเจีย
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
เขาตายต่อหน้าต่อตาไม่ได้ ถ้าจะตายข้าก็ต้องตายกับเขาด้วย
ไม่ได้นะ
ปล่อยข้า ปล่อย
ท่านบ้าไปแล้วนะท่านยังมีลูกในท้องนะ
ไปเจีย ไปเจีย
ฆ่ามันเลย
ข้าปล่อยให้เขาตายคนเดียวไม่ได้ ไปเจีย ปล่อยข้าไป ปล่อยข้าไป ไปเจีย
พิงถิง
โดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยนี่แน่ โดนสักเทพสงคราม
ล้มแล้วล้มแล้ว
ไวเจีย